สิบครับ อ่ะข้อนี้ปัญหาละ มันลบกันอยู่นะเว้ย มันลบกันอยู่เพราะฉะนั้นน้องสังเกตดูดีๆนะไม่ใช่เห็นลบปุ๊บนำเลขชี้กำลังมาลบกันไม่ใช่แล้วนะต้องเริ่มแม่นแล้วนะทำยังไงได้ พี่ดึงตัวร่วมใช้สมบัติการแจกแจงเข้ามาช่วย บางคนยังไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นพี่ขอปูให้นิดนึงก็แล้วกัน ตัวนี้มันคือห้ากำลัง n คูณห้าถูกไหม ห้ากำลัง n บวกหนึ่งเนี่ยคือห้ากำลัง n คูณห้าลบ ห้ากำลัง n ลบ ห้ากำลัง n ลบหนึ่ง เราสามารถดึงตัวร่วมออกมาได้ นะ ตัวร่วมในที่นี้คือตัวที่เนี่ยมันคั่นอยู่ระหว่างเครื่องหมายบวกลบเนี่ย โอเคไหมที่มันคั่นอยู่เนี่ยมันมีอะไรบ้างถูกไหมครับหาตัวร่วมตัวนั้นออกมาซึ่งพบว่าตัวร่วมในที่นี้คือห้ากำลัง n เนี่ย เห็นไหมมีห้ากำลัง n ทุกตัวเลย เจ้าก้อนนี้เนี่ยพี่ขอปึ๊บอ่ะห้ากำลัง n ลบหนึ่งเป็นห้ากำลัง n ส่วนห้าก็แล้วกัน ปึ๊บ อ่ะห้ากำลัง n ส่วนห้า แบบนี้ ดังนั้นดึงตัวร่วมออกมาครับ มันจะได้ห้ากำลัง n เราดึงออกมาด้านนอกแล้วนะในวงเล็บจะเหลืออะไรบ้าง ก็นี่ครับเหลือตัวที่เราไม่ดึงไม่ได้ดึงออกมานั่นเอง เหลือห้า ตัวนี้ดึงออกมาหมดถูกไหมดึงห้ากำลัง n ออกไปแล้วเหลือเหลือหนึ่ง ตัวนี้ดึงห้ากำลัง n ออกไปแล้วเหลือ หนึ่งส่วนห้า โอเคไหมครับเหลือหนึ่งส่วนห้าเพราะฉะนั้นมันได้อะไรเนี่ยในเนี้ย ห้าลบหนึ่งได้ ได้สี่ ถูกป่ะห้าลบหนึ่งได้สี่ มันจะเท่ากับอะไรครับห้ากำลัง n คูณอยู่กับยี่สิบลบหนึ่ง ส่วนห้า ถูกไหม ไม่งงนะไทเกอร์วันก่อนพี่เห็นยังงงเรื่องนี้นะ สี่ลบหนึ่งส่วนห้าเนี่ยงงไว้ว่ามายังไง สี่ลบหนึ่งส่วนห้าก็ต้องทำเศษส่วนให้เท่าทำตัวส่วนให้เท่ากันถูกไหมส่วนก็เป็นยี่สิบก็จะได้ยี่สิบลบหนึ่งส่วนห้าเพราะฉะนั้นเจ้าก้อนนี้ก็จะได้สิบเก้า ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้นะครับเวลาเขาเขียนนะเขาจะเอาค่าคงที่ไว้ด้านหน้า คือไอ้เป็นไอ้ที่เป็นตัวเลขไม่ติดตัวแปรไว้ด้านหน้าส่วนที่เป็นตัวแปรจะไว้ด้านหลังเขียนสวยๆจะเป็นแบบนี้ สิบเก้าส่วนห้า คูณอยู่กับห้ากำลัง n มีคำตอบไหมไม่มีเว้ยแต่สังเกตช้อย เลขทุกตัวมันอยู่บรรทัดเดียวกันทั้งนั้น ตบไอ้ตัวนี้ขึ้นมา มันก็จะได้สิบเก้า คูณห้ากำลัง n คูณห้ากำลังลบหนึ่ง ฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้ ก็จะได้สิบเก้าคูณห้ากำลัง n ลบหนึ่งนั่นเอง ตอบข้อสี่ เข้าใจพิมพ์เข้าใจ ไม่เข้าใจบอกพี่ครับอธิบายผมใหม่เถอะ ผมแพ้มาห้ารอบครับกว่าจะเข้าใจ เข้าไรอาเทียมเลยครับเคมีอีกแล้ว ครับ เนี่ยมึงจะดีดกันแค่คลิปแรกแหละ แล้วกว่าจะจบ พันแปดร้อย ข้อนะเดี๋ยวก็จะหายไปทีละคนทีละคนทีละคน โอเคนะครับกระจ่างแบบไม่มีอะไรกั้นแล้วครับมันต้องกระจ่างดิมาเพื่อเรียนให้เข้าใจอะ ไม่งั้นไม่เข้าใจก็เสียได้ตังค์นะดิโธ่ไม่ได้ถูกๆขอพ่อแม่มาตั้งเยอะนะ แล้วพอไม่เข้าใจก็มาบ่นกันเข้าทุกคอร์ส เข้าทุกคอร์สออสเตรเลียครับเพราะแป้งแหมไม่เอาเว้ยมึงอย่าไปแป้งดิขนปงขนแป้งอะไรเล่าการเมืองเราไม่พูดถึง ครับ นะต่อไปข้อที่สิบเอ็ด ข้อนี้สังเกตฐานไม่เท่ากันเลยเว้ย ฐานไม่เท่ากันเลยนะ ค่าของไอสิ่งที่เขาให้มาเขาบอกว่าตรงกับข้อใดแล้วเขาบอกมันคือฐานไม่มันไม่เท่ากันเลยอะเราทำอะไรได้บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปรับรูปให้ฐานมันเท่ากันก่อนถูกไหมมันมีบางตัวที่ฐานเท่ากันอยู่แล้วนะครับทีนี้เราก็มาปรับรูปตัวอื่นเราเช็คจากสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนพี่พบว่านี่ หกเนี่ยโอเคคู่นี้ฐานมันเท่ากันเว้ย อ่ะขีดคู่ไว้ก่อนเนี่ยหกเนี่ยฐานมันเท่ากัน ปึ๊บ ปึ๊บมีอะไรอีกอ่ะสี่ฐานมันเท่ากันเว้ยปึ๊บ ปึ๊บเหลืออะไรล่ะทีเนี้ย เนี่ยเหลืออะไร เหลือตัวนี้ถูกไหมเนี่ย ไม่เหมือนเพื่อนอ่ะ เออแล้วสองตัวเนี้ยเราสามารถทำให้ฐานมันเท่ากันได้ไหมพบว่าทำได้ สี่สิบเก้ามันคือมันก็คือเจ็ดกำลังสองอ่ะถูกไหมครับดังนั้นพอรู้ว่าทุกตัวฐานเท่ากันอย่างเงี้ยแล้วทุกตัวมันคูณกันอยู่เราก็จับคู่แค่นั้นเอง จะได้หกกำลังลบสาม คูณอยู่กับหกกำลังสี่นำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย แล้วนะครับตัวถัดไปเจ็ดเลยนะพี่ไล่มาทีละตัวเลยนะเนี่ยพี่ไล่มาตามนี้นะครับเนี่ยตัดคู่นี้ออกไปอ่าตัดหกออกไปตัวถัดมาคือเจ็ดก็จะได้เจ็ดกำลังสอง คูณเจ็ดกำลังสองถูกไหมนำเลขชี้กำลังมาบวกกันก็เป็นเจ็ดกำลังสองบวกสอง ตัดออกไปอีกหนึ่งคู่ปึ้งปึ้งเหลือแค่สี่ละ คูณอยู่กับสี่กำลังลบสิบ บวกสิบแบบเนี้ย จะได้อะไรครับจะได้หกกำลังหนึ่ง เจ็ดกำลังสี่ แล้วสี่กำลังลบสิบบวกสิบเนี่ย มันคืออะไรคือสี่กำลังศูนย์ถูกป่ะตัวนี้มันได้ศูนย์ดังนั้นตัวสุดท้ายก็คือหนึ่งนั่นเอง นะครับ หกกำลังหนึ่งคูณเจ็ดกำลังสี่อ่ะพี่กระจายอีก เจ็ดกำลังสี่เนี่ยได้อะไรวะ พี่รู้ว่าเจ็ดกำลังสองได้สี่สิบเก้าอ่ะก็เป็นสี่สิบเก้าคูณสี่สิบเก้าอ่ะกระจายให้มันง่ายขึ้นละ ก็เอาสี่สิบเก้าคูณสี่สิบเก้าก่อนแล้วเอาไปคูณด้วยหก ผลลัพธ์ที่ได้จะได้หนึ่งสี่ สี่ศูนย์หก ให้เข้าใจแนวคิดก็แล้วกันเนาะข้อไหนที่มันคิดเลขเยอะๆขออนุญาตนะขออนุญาตคิดให้เลยคิดให้แบบว่องไวอ่ะนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบข้อหนึ่ง ปึ๊บ อ่า เข้าใจแล้วตอบนะครับเข้าใจแล้วพิมพ์มาเข้าใจมาด้วยนะไม่ไม่พิมพ์เข้าใจนี่พี่ไม่ผ่านนะ ไม่เข้าใจก็คืออยู่อย่างเงี้ย ตั้งใจว่าจะจบสองชั่วโมงมึงอยู่กับพี่ยันเช้าวันนี้ไม่เข้าใจอะ เข้า right vertical เลยครับ เราดูท่าจะชอบวิทย์นะไตเติ้ล ดูท่าจะชอบวิทย์เนาะโอเคนะครับ โอเค คนมาใหม่ไม่ต้องตกใจนะไอ้พวกนี้มันไปกวนหน้าเพจบ่อยนะครับ ต่อไป ข้อสิบสอง ข้อใดมีค่าน้อยที่สุด ข้อนี้ก็ต้องคิดทุกข้อเหมือนกันนะครับ ข้อที่หนึ่งก่อนเลย ข้อที่หนึ่งเนี่ยเรารู้อะไรอยู่แล้ว เรารู้คุณสมบัติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ยากมันคือสองกำลังหก ข้อที่สองเจอรูปแบบนี้ผ่านมาแล้วนะ ไม่ลืมนะเฮ้ย นี่สองกำลังสามได้เท่าไหร่ล่ะได้แปดเพราะฉะนั้นตัวนี้คือสองกำลังแปด ถูกไหมครับตัวต่อไป เจอวงเล็บอีกแล้วเจอวงเล็บอีกแล้วพี่สอนไปแล้วนะ คิดจากข้างใน นะครับคิดจากข้างในออกข้างนอก วงเล็บในสุดก่อน สองกำลังสองทั้งหมดกำลังสองเท่ากับอะไรเอ่ยวงเล็บในสุด จะเท่ากับสองกำลังสี่ นะครับ จะเท่ากับสองกำลังสี่แล้วทั้งหมดกำลังสองอีกรอบเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับสองกำลังแปด ตัวต่อมาขออนุญาตลงมาตรงนี้ ปึ๊บอ่า มันคือสองกำลังสองกำลังสองกำลังสามคิดแยกคู่เหมือนเดิม สองกำลังสามตรงนี้ได้อะไรครับได้แปดถูกไหม ก็เท่ากับสองกำลัง สองกำลังแปด สองกำลังแปดเนี่ยได้เท่าไหร่ล่ะ สองกำลังแปด สองกำลังห้า สามสิบสอง สองกำลังหก หกสิบสี่ สองกำลังเจ็ด ร้อยยี่สิบแปด สองกำลังแปด สองร้อยห้าสิบหกโคตรเท่อะท่องสุดคูณ ท่องเลขยกกำลังแม่สองให้ฟังด้วยสุดยอดเลยเยี่ยมอะ โคตรเยี่ยมเนาะ ตรงนี้คือสองยกกำลังสองร้อยห้าสิบหกแล้วโจทย์ถามว่าข้อใดมีค่าน้อยที่สุดในเมื่อฐานมันเท่ากัน แสดงว่าตัวที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือตัวที่มีเลขยกกำลังน้อยที่สุดนั่นเองตอบข้อหนึ่งครับ เฮ้ยวิวแบบ เป็นการเป็นงานของเขาก็มีเว้ย น้องดำรงวิทย์บอกว่าเข้านอนแล้วครับบายครับหยอกหยอกอย่าหยอกแบบนี้ดิอยู่กันจบดินี่ดูสายมั่วงานเขาเขามั่วยันจบทุกงาน นะ ใช้เวลาเรียนแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยพี่เชื่อว่าไม่ได้รบกวนเวลาอ่านหนังสือเราขนาดนั้นนะโอเคไหม โอเคเข้าใจแล้วพิมพ์มาเลยนะครับติดตรงไหนทักถามบอกแล้วว่าทุกข้อคือคนที่เข้ามาดูต้องได้เพราะนั้นน้อง น้องใส่ใจผลประโยชน์น้องเองด้วยนะ พี่คงไม่ไปตามจิกนะน้องเข้าใจทุกคนหรือเปล่าไม่ไม่นะ รักษาผลประโยชน์ตัวเองนะครับไม่เข้าใจรีบถามทันทีข้อสิบสาม ข้อสิบสามเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า อันดับแรกเห็นปุ๊บเฮ้ยฐานไม่เท่ากันเว้ยพอฐานไม่เท่ากันปุ๊บทำไงอะพิจารณาก่อนเฮ้ยมันไม่เท่ากันจริงหรือเปล่า น้องดูดีๆนะ ไอ้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า กับ เจ็ดสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อยเนี่ยเป็นไง ค่ามันเท่ากัน นะครับค่ามันเท่ากันนะ สองตัวนี้ค่าเท่ากันแล้วมาดูต่อไอ้เจ็ดสิบห้าเนี่ยกับหนึ่งร้อยมันสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ถูกไหมเอายี่สิบห้าหารยี่สิบห้า สาม เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า สี่ หนึ่งร้อยเท่ากับ สามส่วนสี่ แสดงว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เจ็ดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยกับสามส่วนสี่มีค่าเท่ากันนั่นเอง เมื่อรู้แบบนี้นะครับเราก็จัดรูปเลยให้ฐานมันเท่ากัน ให้ฐานเป็นสามส่วนสี่เท่ากัน เราก็จะได้สามส่วนสี่ทั้งหมดกำลังสี่คูณอยู่กับสามส่วนสี่ทั้งหมดกำลังสองคูณอยู่กับสามส่วนสี่ทั้งหมดกำลังลบสองฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกัน จะได้สามส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลังสี่บวกสองลบสอง สองลบสองหายเหลือแค่ กำลังสี่ มันก็จะเท่ากับสามส่วนสี่ทั้งหมดกำลังสี่นั่นเองนะครับ คำตอบก็คือข้อที่สองตอบข้อนี้ได้เลย ไม่เข้าใจตรงไหนถาม ผมแพ้มาแล้ว เข้าใจแล้วพิมพ์เข้าใจนะครับเข้าใจแล้วพิมพ์เข้าใจเลยไม่เข้าใจถาม ผมนี่กระทิงแดงได้สองวันก่อนมีคนกินอะไรวะ เอ็ม พันห้าร้อยอ่ะมึงอยู่ทั้งอาทิตย์บ้าไปแล้ว โอเคนะครับเข้าใจ เห็นไหมแป๊บๆเกินครึ่งทางแล้วข้อแรกๆมันยังไม่ยากนะครับมันจะใช้เวลาข้อหลังๆเยอะเนาะเดี๋ยวพอข้อหลังๆแล้วพอมันยากๆเนี่ยมันจะเริ่มเงียบกิ๊บแล้วไม่ค่อยเล่นกันหรอก ข้อสิบสี่นะครับในข้อที่สิบสี่ก็จัดรูปเรียงไปตามสเต็ปเลยนะ เราจะได้อะไรครับ หลังจากที่ผ่านคุณสมบัติมาหลายข้อแล้ว ข้อสิบสี่ก้อนแรกจะได้สี่กำลังสองหารอยู่กับสองกำลังลบสิบ ถูกไหมทั้งหมด กำลังสอง แบบนี้ แล้วหารอยู่กับอีกก้อนหนึ่ง สองกำลังลบสอง นะสองกำลังลบสอง หาร ปึ๊บ สองกำลังอะไรครับลบสองคูณหนึ่งได้ สองดูเครื่องหมายดีๆข้อยาวๆแบบนี้สิ่งสำคัญคือดูเครื่องหมายให้ดีแค่นั้นเอง ทั้งหมดกำลังลบสี่ อ่า ทีนี้มาดูก้อนแรก ฐานเท่ากันไหมฐานไม่เท่ากัน สี่เนี่ยทำให้ฐานเป็นสองได้ไหมได้นะครับมันก็จะกลายเป็นอะไรครับ จะกลายเป็นอ่ะคิดตรงนี้เลยนะ ปึ๊บสี่มันคือสองกำลังสอง ทั้งหมดกำลังสองเพราะฉะนั้นสี่กำลังสองมันก็คือสองกำลังสี่นั่นเองเมื่อรู้แบบนี้แล้วก็แทนค่าเข้าไปครับสองกำลังสี่ สองกำลังสี่หารกับสองกำลังสิบนำเลขชี้กำลังมาลบกัน ก็ได้สองกำลังสี่ลบลบสิบถูกไหม อ่าลบลบสิบแบบนี้ ทั้งหมดกำลังสอง หารอยู่กับ สองกำลังลบสองหารสองกำลังสองก็ได้สองกำลังลบสอง ลบสองทั้งหมดกำลังลบสี่ปึ๊บ โอเค ไปช้าๆเครื่องหมายแบบ เครื่องหมายหน้าผิดเหลือเกินถูกไหม สี่ลบลบสิบตรงนี้ได้สี่บวกสิบนะครับก็กลายเป็นสองกำลังสิบสี่ทั้งหมดกำลังสอง หารอยู่กับ สองกำลังลบสองลบสองตรงนี้ได้ลบสี่เนาะ ลบสี่คูณลบสี่กลายเป็นอะไรครับกลายเป็นสองกำลังสิบหกไล่มาทีละสเต็ป จะเท่ากับอะไรเอ่ย สองกำลังยี่สิบแปด หารสองกำลังสิบหกเหลือแค่สองตัวละนะครับหารกันก็นำเลขชี้กำลังมาลบกันนั่นเองสองกำลังยี่สิบแปดลบสิบหกเท่ากับสองกำลัง สิบสอง นะเท่ากับสองกำลังสิบสอง ตรงกับช้อยข้อไหนล่ะ นะครับข้อไหนที่เป็นสองกำลังสิบสองบ้าง ข้อนี้ถูกไหม นะครับข้อนี้นะ พี่ขออนุญาตเลื่อนตรงนี้เนาะปึ๊บ อ่ะเลื่อนมาไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเคทีนี้มาดูซิเช็คช้อยจะได้ทบทวนด้วยสองกำลังหกตรงเนี้ย มันเท่ากับอะไรพี่ดึงตัวร่วมออกมา สองกำลังหกนะครับ คูณอยู่กับหนึ่งบวกหนึ่งถูกไหมดึงสองกำลังหกออกไป ตัวนี้มันจะเท่ากับสองกำลังหกคูณอยู่กับสอง ได้สองกำลังเจ็ด โอเคไหมครับให้รู้นะมันทำแบบนี้ สองกำลังหกคูณสองกำลังหกนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้สองกำลังสิบสองข้อนี้ถูกต้องอยู่แล้ว ข้อสามได้สองกำลังสามสิบหกเนี่ยข้อสี่ไม่ใช่ก็ตัดทิ้งไปได้เลย ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบได้เลยครับข้อสอง ไม่เข้าใจตรงไหนเอาปากกามาวง น้องตีชนาดงงตรงไหน ชี้ชี้ได้เลยถามได้เลย บรรทัดไหน เพิ่งผ่านไปหนึ่งชั่วโมงไงสิบห้าข้อละอีกสิบข้อเนี่ยไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก็จบแล้ว เอาอีกข้อนะเอาอีกรอบนะ โอเคคนที่เข้าใจแล้ว รอสักครู่ พี่ขออธิบายอีกรอบถ้าอธิบายอีกรอบเนี่ยมาดูตรงนี้เลย แสดงว่าพอเจอยาวๆแบบนี้แล้วเริ่มงงกันละเริ่มงงกันละนะครับ น้องวิสรุตบอกขออีกรอบดูตามช้าๆนะวิสรุต นี่พี่คิดอย่างนี้ ปึ๊บ สี่กำลังลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองนำเลขชี้กำลังมาคูณกันได้ สี่ กำลัง สองถูกไหมหาร เจ้าก้อนนี้ เราก็นำเลขชี้กำลังมาคูณกันได้สองกำลังลบสิบ แล้วทั้งหมดมันยกกำลังสอง โอเคนะทั้งหมดมันยกกำลังสองนี่คือก้อนหน้า หารด้วย สองกำลังลบสองอันนี้ทำอะไรไม่ได้ก็ติดไว้แบบนี้ถูกไหม หาร สองกำลังลบสองทั้งหมดกำลัง ลบหนึ่งก้อนนี้ก็นำเลขชี้กำลังมาคูณกันได้เลยถูกไหมครับจะได้สองกำลังสอง แล้วทั้งหมดยกกำลังลบสี่ ทีเนี้ยพี่ต้องการจะคิดก้อนหน้าเนี่ย เนี่ย พี่ต้องการจะคิดก้อนหน้าตรงเนี้ย แต่มันทำอะไรกันได้ไหมยังทำอะไรกันไม่ได้เพราะว่าเลขยกกำลังมันไม่เท่ากัน นะเลขไม่ใช่เลขยกกำลังสิฐานมันไม่เท่ากันตัวเนี้ยฐานมันเท่ากับสี่ตัวเนี้ยฐานมันเท่ากับสองทำอะไรกันไม่ได้ไม่มีคุณสมบัติข้อไหนที่จะทำอะไรกันได้ นะครับสี่พี่เลยแปลงไงกลายเป็นสองกำลังสอง แล้วเดิมมันมีกำลังสองอยู่แล้วก็สองกำลังสองทั้งหมดกำลังสอง กลายเป็นสองกำลังสี่ ทีนี้เราก็จะได้ละสองกำลังสี่เจ้าตัวเนี้ยคือสองกำลังสี่นะ สองกำลังสี่หารสองกำลังลบสิบก็เอาสี่ลบลบสิบถูกไหม หารกันอยู่ก็นำเลขชี้กำลังมาลบกัน แล้วทั้งหมดก็ยกกำลังสอง หารอยู่กับ สองกำลังลบสองหารสองกำลังสองก็จะได้สองกำลังลบสองนำเลขชี้กำลังมาลบกันก็ได้ลบสองลบสอง ทั้งหมดกำลังลบสี่ โอเคไหมครับทีนี้มาดูตัวหน้าต่อ ตรงนี้สี่ลบลบสิบก็จะได้สี่บวกสิบ กลายเป็นสิบสี่ สองกำลังสิบสี่ ทั้งหมดกำลังสอง หารอยู่กับ ลบสองลบสองตรงนี้ได้ลบสี่ถูกไหมก็จะได้สองกำลังลบสี่ ทั้งหมดกำลังลบสี่ ดูที่ตัวหน้าต่อ จะได้สองกำลังยี่สิบแปด หารสองกำลังสิบหก ฐานเท่ากันนำเลขชี้กำลังมาลบกัน จะได้สองกำลังยี่สิบแปดลบสิบหก เท่ากับสองกำลังสิบสองนั่นเอง ตรงกับข้อที่ สอง เสือกไปบังซะด้วย ละเอียดกว่าใบชาบท ใบชาบทบางอันก็ไม่ละเอียดนะยังเหลือเศษใบนะ โอเคไหมครับเข้าใจไหม เออเอาให้มันละเอียดมาให้คุ้มเสียตังค์มาแล้ว นับเลยนับเลยโอเควิสรุตเข้าใจนะครับ ดังนั้นคนไหนที่เจอข้อไหนแล้วไม่เข้าใจเนี่ย ถามนะพี่พยายามอธิบายให้มันละเอียดทุกข้อนี่แหละก็เลยอย่างที่บอกไงคือคนที่ไม่เข้าใจเข้ามาเถอะเข้ามาเถอะแต่ใครเข้าใจแล้วมึงแซงพี่ไปเถอะขอเถอะวะมึงไม่ต้องมาเร่งเครื่องรอกูแซงไปเถอะนะไม่ต้องมานั่งรอ สิบห้านะครับ ข้อสิบห้าเฮ้ย ฐานแม่งไม่เท่ากันเลยเว้ย ไม่มีตัวไหนที่ฐานเท่ากันเลยเพราะฉะนั้นจัดรูปน้องจำไว้เลยว่า ถ้าเจอเรื่องเลขยกกำลังแล้วฐานไม่เท่ากันอย่างเงี้ย จัดรูปให้อยู่ในรูปของนะครับจำนวนเฉพาะการคูณกันของจำนวนเฉพาะเหมือนเรื่องแยกตัวประกอบอะเรียนมาแล้วถูกไหมแยกตัวประกอบเลยยี่สิบอย่างเงี้ยคืออะไร ยี่สิบคือสอง คือสี่คูณห้าถูกไหมสี่คูณห้าก็สองคูณสองคูณห้าเนี่ย ยี่สิบคือสองคูณสองคูณห้าแยกตัวประกอบออกมาเลยเพื่อที่จะดูว่าเฮ้ยเราทำให้ฐานมันเท่ากันยังไงได้บ้างเพราะฉะนั้นให้คีย์ไว้เลยนะเจอโจทย์แบบนี้ฐานไม่เท่ากันเลยทำไง แยกตัวประกอบทุกตัว แยกมันออกมาให้หมดชำแหละให้เห็นไส้เห็นพุงนะครับสองคูณสองคูณห้า สิบห้าล่ะ สิบห้าคือสามคูณห้า มันคือสิบห้ากำลังเจ็ดแสดงว่าไอ้สามคูณห้าเนี่ยทั้งหมดมันต้องยกกำลังเจ็ดอยู่ข้างนอก โอเคไหมสิบห้ากำลังเจ็ดมันคือสามคูณห้าทั้งหมดยกกำลังเจ็ดโอเคไหมครับใส่เครื่องหมายวงเล็บไว้ให้ชัดเจนด้วยนะเรียนคุณสมบัติมาแล้วต้องเอามาใช้ได้ต่อไปยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่คืออะไรครับ ยี่สิบสี่มันก็คือแปดคูณสาม แปดคูณสามก็เนี่ยสองคูณสอง เดี๋ยวนะปึ๊บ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  อ่ะ ตรงนี้ใส่เครื่องหมายเท่ากับทำไมเนี่ย ยี่สิบสี่คือสองคูณสองคูณสองคูณสามทั้งหมดนะทั้งหมดยกกำลังห้า และสุดท้ายคือแปดสิบ แปดสิบคืออะไรครับสิบหกคูณห้า ก็เป็นสองคูณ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 ห้า ปึ๊บ นี่สำหรับคนที่ยังมองไม่ออกนะแต่ถ้ามองออกปุ๊บเนี่ยเองต้องมานั่งแยกอ่าแยกตัวประกอบแบบนี้ไหมไม่ นี่คิดแบบนี้เลย นี่แยกตัวประกอบให้ดูบรรทัดแรกนะแต่พอเริ่มมองออกปุ๊บมีพื้นฐานขึ้นมาบ้างแล้วเนี่ย ยกมาแยกแบบเนี้ยเวลาไปสอบจริงเนี่ยมันไม่มีที่ให้มึงทดขนาดนั้นแยกตัวประกอบออกมาเลย มันคือสองกำลังสองคูณห้าถูกไหม คูณ สามคูณห้าทั้งหมดกำลังเจ็ดก็แยกไว้แยกตัวแต่ละตัวไว้ให้ชัดเจน คูณอยู่กับสองกำลังสามคูณสามทั้งหมดกำลังห้า คูณสองกำลังสี่คูณห้าทั้งหมดกำลังสาม ส่วนด้วย นะครับส่วนด้วยสิบหกมันคือสองกำลังสี่ทั้งหมดกำลังเจ็ด คูณอยู่กับยี่สิบห้าคือห้ากำลังสองทั้งหมดกำลังห้าคูณอยู่กับแปดสิบเอ็ดเนี่ยคือสามกำลังสี่ ทั้งหมดกำลังสามทีนี้เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยฐานมันเริ่มเท่ากันละ กระจายก่อนดีกว่า นะครับกระจายเลขยกกำลังเข้าไปในวงเล็บก่อน จะได้สองกำลังสองคูณห้าคูณสามกำลังเจ็ดคูณห้ากำลังเจ็ดคูณ สองกำลังสามไม่ใช่สินี่ตัวนี้อย่าลืมนะมันคือตัวนี้นะครับปุ๊บเอาห้าคูณเข้ามาในวงเล็บสองกำลังสามคูณห้าต้องกลายเป็นสองกำลังสิบห้า คูณสามกำลังห้า คูณอยู่กับนี่ตัวนี้ สามคูณเข้ามาในวงเล็บ จะได้สองกำลังสิบสองถูกไหมนำเลขชี้กำลังมาคูณกันนะครับคูณห้ากำลังสามทั้งหมดเนี่ยส่วนด้วย นะสองกำลังยี่สิบแปด คูณห้ากำลังสิบคูณสามกำลังสิบสอง เพื่อไม่ให้งง น้องคิดเศษให้จบคิดส่วนให้จบแล้วค่อยเอามาทำอะไรกันต่อโอเคไหมครับ จะได้นะ สองกำลังสองตัดคู่ทีละคู่เลยสองกำลังสอง สองกำลังสิบห้า สองกำลังสิบสองนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้ มันจะได้อะไรครับสองกำลังสองบวกสิบห้าบวกสิบสอง คูณอยู่กับตัวต่อไปห้าถูกไหม ห้าคูณห้ากำลังเจ็ดคูณห้ากำลังสาม ก็จะได้ห้า กำลังหนึ่ง บวกเจ็ดบวก มีอะไรอีกไหมเนี่ยบวกสาม คูณอยู่กับอ่ะสามบ้าง สามกำลังเจ็ดคูณสามกำลังห้าหมดเรียงหมดแล้วนะครับ ก็คูณสามกำลังเจ็ด บวกห้าทั้งหมดส่วนด้วย ตัวส่วน นะสองกำลังยี่สิบแปด ปึ๊บ สองกำลังยี่สิบแปด คูณห้ากำลังสิบ คูณสามกำลังสิบสอง ตัวเศษครับได้อะไรบ้าง สองกำลังยี่สิบเก้าถูกไหม สองบวกสิบห้าได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสิบสองได้ยี่สิบเก้า คูณอยู่กับห้ากำลังอะไรครับห้ากำลังสิบเอ็ด คูณอยู่กับสามกำลังสิบสอง ส่วนด้วย ปึ๊บ สองกำลังยี่สิบแปด คูณห้ากำลังสิบ คูณสามกำลังสิบสอง ดูตัวที่ตัดกันได้ เนี่ยพอมาหลังๆเนี่ยจำเป็นต้องเขียนเต็มทุกบรรทัดไหมไม่ต้องแล้วเฮ้ยตัวนี้นำเลขชี้กำลังมาลบกันเว้ยจะได้สามกำลังศูนย์เหลือหนึ่งตัดกันได้ ห้ากำลังสิบเอ็ดส่วนห้ากำลังสิบนำเลขชี้กำลังมาลบกันเว้ยเหลือห้า ถูกไหม สองกำลังยี่สิบเก้าส่วนสองกำลังยี่สิบแปดนำเลขชี้กำลังมาลบกันเว้ยเหลือสอง มันก็จะเหลือสองคูณห้าคูณหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับสิบนั่นเอง จบตอบได้ข้อสอง ไม่ละเอียดตรงไหนเอาปากกามาวง เข้าใจแล้วพิมพ์บอกนะครับเข้าใจแล้วพิมพ์บอกได้เลยนะ ข้อยาวๆแบบนี้ก็ ใช้ ใช้สติใช้ความรอบคอบหน่อยนะครับถามว่าเฮ้ยพี่คิดเลขไม่ผิดเลยสักข้อหรอมันก็ไม่ใช่เวลาผิดก็มีเหมือนกันนะเวลาเราสะเพร่ามันก็มีเหมือนกันนะครับของนี้มันก็เลยต้องฝึกไง เข้าใจแล้วพิมพ์มาเลยนะไม่เข้าใจให้รีบถามนะครับสำหรับคนที่ดูอยู่เข้าคุกเอาอีกแล้ววิว พี่ภูเข้าใจโอเคโอเค เข้าใจครับเฮ้ยไหม สุดยอด โอเค เข้าใจแล้วพี่ไปต่อเลยนะครับข้อสิบหก ค่าของเจ้าก้อนนี้ เห็น ตัวเลขเยอะๆเนี่ยน้องมีสิทธิ์เจอเลยนะถ้าแบบรูปแบบตัวเลขเยอะๆตัวแปรเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วแบบมันซับซ้อนกันซับซ้อนซ่อนเงื่อนอย่างเงี้ย มีโอกาสเจอในข้อสอบเลยอย่างน้อยก็เป็นข้อสอบสอบเข้าหรือไม่ก็เป็นข้อสอบช่างฝีมือเนี่ยโจทย์แนวเนี้ยนะถ้าข้อสอบช่างฝีมือเนี่ยพันแปดเนี่ยทำไปเถอะทำจบคือมึงติดแล้วคณิตคือคณิตคือเกือบเต็มอะช่างฝีมือพี่เชื่ออย่างนั้นเลย สิบหกนะครับค่าของ หก เอ กำลังหก บี กำลังสี่ ซี กำลังลบแปด ส่วนด้วย สี่ เอ กำลังสี่ บี กำลังสอง ซี กำลังลบสี่หารด้วยเจ้าก้อนนี้ ทั้งหมดกำลังลบสอง เราก็จัดรูปปกติเนาะ วิธีการ เพื่อให้มันง่ายมันเป็นเศษส่วนหลายตัวถูกไหมถ้าในตัวนั้นเนี่ยพี่คิดแยกตัวได้ไหม คิดเจ้าก้อนนี้ให้จบก่อนได้ไหม คิดเจ้าก้อนนี้ให้จบก่อนก็ได้นะ คิดเจ้าก้อนนี้ให้จบก่อน แล้วค่อยเอามาหารกันได้ไหมอย่างนั้นดีกว่าเนาะนะดีกว่าแบบจัดรูปแล้วปุ๊บปั๊บเลยพี่ว่ามันดูยาวไป ถ้าพี่คิดแบบแยกก้อน พี่ก็จะได้ว่านะครับ เจ้าก้อนที่หนึ่งตรงเนี้ย นะ มันจะได้อะไร จะได้หกส่วนสี่ถูกไหมมันมีตัวที่ตัดกันได้อะลอกลงมาก่อนแล้วกันหกส่วนสี่ คูณอยู่กับ a กำลังหกส่วน a กำลังสี่มันคือ a กำลังหกลบสี่ b กำลังสี่ส่วน b กำลังสองมันคือ b กำลังสี่